สวัสดีครับมาเจอผมตอนเวลาตีสามสี่นาทีนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาบอกโปรแกรมที่เราต้องติดตั้งก่อนที่เราจะไปล่า Airdrop บนระบบปฏิบัติการ Linux กัน ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะทำออกมาเพื่อเวลามีโปรเจกต์ไหนหรือโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ยที่สามารถรันบน Docker ได้ ผมจะได้ทำคลิปรวบทีเดียว รวมกันไปทีเดียวบน Linux และก็บน Windows ไปด้วยนะครับ และก็จะเป็นวิธีการติดตั้งโปรแกรมที่เราต้องใช้คำสั่งอะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยคำสั่งแรกที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือคำสั่งอัปเดตเครื่องนะครับ ก็คือคำสั่งนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์แล้วก็คำสั่งรวมคำสั่งไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือคำสั่งนี้มันจะเป็นการอัปเดตเครื่องนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการอัปเดตเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมต่อไปที่จะต้องติดตั้งก็คือโปรแกรม S S H นะครับ ก็คือโปรแกรมที่เราจะต้องรีโมทเข้าเครื่องของ Linux นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมเช่าเครื่องจาก วี พี เอส Server ต่างๆ จากแพลตฟอร์มต่างๆมาเนี่ย ทุกคนไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยจะติดตั้งมาให้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าใครที่ลงเครื่องตัวเองเนี่ยต้องมีโปรแกรม S S H นะครับ เพราะว่าเราจะต้องรีโมทเข้ามาที่เครื่องของเราเองนะครับ โอเค ซึ่งคำสั่งติดตั้งก็คือคำสั่งนี้นั่นเองครับ ก็ทำการกด enter ไป ซึ่งโปรแกรมนี้ผมได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่เราลง Ubuntu อะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีให้เราตั้งชื่อ user ของเราเองครับ ซึ่งถ้าเราตั้งชื่อ user เนี่ย เราก็ต้องทำการใส่ password หลังจากที่เราพิมพ์ sudo apt ติดตั้งโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องขอสิทธิ์ยืนยัน และก็ใส่รหัสของเราไปนะครับ ซึ่งในการที่เราจะแก้ตรงนั้นได้เนี่ย เราสามารถใช้คำสั่งตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลย ซึ่งถ้าผมใช้คำสั่งนี้ไปเนี่ย เราจะสามารถเข้ามาที่หน้านี้ หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้านี้เนี่ย เราจะสามารถแก้คำสั่งตรงนี้ได้ ตอนแรกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น hashtag อยู่นะครับ hashtag ก็คือมันจะไม่อ่านบรรทัดนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราลบ hashtag ตรงนี้ออกเนี่ย มันจะทำการอ่านบรรทัดนี้ทันทีนะครับ บรรทัดนี้มันก็คือว่าจะให้เรารีโมทเข้ามาแล้วเข้าสิทธิ์ root เลยหรือเปล่า root เนี่ยก็คือสิทธิ์สูงสุด เหมือนตอนที่ Windows ขอสิทธิ์ Administrator นะครับ root เนี่ยก็เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะเหมือนกับตรง Windows ตรงที่ว่ามันจะเข้าไปลงโปรแกรมบน System สามสิบสอง เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องขอสิทธิ์ Administrator อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่รหัส มันจะเข้าไปในระบบของเราเลย ตรงนี้ก็ให้เราทำการลบ hashtag ออกเนี่ยหาบรรทัดนี้ลบ hashtag ออก แล้วก็เลื่อนมา อันนี้มันจะไม่มีคำว่า yes นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า yes ตรงนี้ไป yes หลังจากนั้นให้เรากด Ctrl O Enter Ctrl X ทีนี้เราก็จะออกมาหน้าปกติแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการตั้ง password นะครับ password ให้เราพิมพ์คำสั่ง sudo passwd ซึ่งมันจะตั้ง password ในการที่เราจะรีโมทเข้ามาเนี่ย เราต้องใส่ password ก็อันนี้ก็คือการตั้ง password นะครับ ก็ให้เราใส่ password ไป นี่อันนี้ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการที่เราติดตั้งโปรแกรมที่เราจะสามารถรีโมทเข้ามาที่เครื่อง และก็ใช้สิทธิ์แอดมินและก็ตั้งรหัสผ่านในการที่เราจะรีโมทเข้ามานะครับ ตรงนี้หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้ว โปรแกรมต่อไปก็คือโปรแกรม Screen โปรแกรมนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็ให้เราเอาคำสั่งนี้มาวาง ก็จะเป็นคำสั่งติดตั้ง Screen ถ้าหากว่าผมพิมพ์ Screen ขีด ls เนี่ย มันก็จะโชว์ Screen ทั้งหมดที่ผมมีณปัจจุบันก็จะมี สาม Screen ไอโปรแกรม Screen เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เราจะสามารถรันหลายโปรเจกต์ได้ในเครื่องเดียวนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าผมรีโมทเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากรัน สาม โปรเจกต์ต้องการ สาม หน้าต่าง โปรแกรม Screen เนี่ยมันจะมาช่วยให้เราสามารถสร้างหน้าต่างใหม่ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งในการที่เราจะสร้างหน้าต่างใหม่ขึ้นมาได้ เราต้องพิมพ์ Screen ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลเสมอนะขีด s s เนี่ยต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับ สมมุติว่าโปรเจกต์ก็ชื่อ หนึ่ง สอง สาม แล้วกัน ก็จะเป็น Screen ของ หนึ่ง สอง สาม และสมมุติว่าถ้าผมพิมพ์ Screen ขีด ls อันเนี้ยมันก็จะบอก Screen ทั้งหมด ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมี Screen ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมา ตอนเวลานี้วันที่นี้ถูก attach อยู่ที่หน้าไหนนะครับ ก็คือเราเนี่ยอยู่ที่ Screen ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ Screen หนึ่ง สอง สาม มันจะขึ้นว่า attached นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าเราอยู่ที่ Screen นี้ ซึ่งในการที่เราจะออกจาก Screen เนี่ยเราต้องกด Ctrl A D Ctrl A D นะครับ เราจะเป็นการออกจาก Screen ออกจาก Screen เนี่ยมันก็จะกลับมาหน้าต่างปกตินะครับ ก็คือหน้าต่างที่เรารีโมทเข้ามานั่นแหละ ตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์ screen ขีด ls ได้ มันก็จะเห็นหน้าต่างที่เราเพิ่งสร้างมา ซึ่งถ้าหากว่าเรากด Ctrl A D และก็ออกมาจากหน้าต่างของโปรเจกต์นั้นแล้วเนี่ย หลังจากที่เรารีโมทเข้ามาใหม่ เราจะกลับเข้าไปในโปรเจกต์นั้นๆยังไง ก็ให้เราทำการพิมพ์ screen ขีด r นะครับ r ตัวเล็กนะ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลเสมอบน Linux นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับที่ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้มันก็จะเข้ามาที่ Screen ของ หนึ่ง สอง สาม กด Ctrl A D เพื่อออก เดี๋ยวผมก็จะ screen ขีด r เข้าไปในโปรเจกต์หนึ่งแล้วกัน ก็คือ six G P T ทีนี้ผมก็จะเข้ามาบนโปรเจกต์ของ six G P T เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย six G P T หน้าต่างเนี้ยมันก็จะรันโปรแกรมอยู่ ซึ่งถ้าหากว่าผมไม่ได้ลง Screen หน้าต่างเนี้ยเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราก็จะดูได้แค่ตรงนี้แหละ Screen เนี่ยก็จะมาช่วยให้เราสร้างหน้าต่าง แล้วก็รันได้หลายโปรเจกต์มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง main function ของโปรแกรม Screen เนี่ยมันก็จะมีแค่นี้แหละ Screen ขีด S Screen ขีด R เดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มเติมหน่อยแต่อันเนี้ยไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่นะครับสำหรับโปรแกรม Screen โอเค ผมจะพิมพ์ Screen ขีด ls เพื่อ ดูหน้าต่างทั้งหมดหน่อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นหน้าต่างทั้งหมดใช่ไหมครับ ในการที่เราจะปิดหน้าต่างตรงเนี้ยสักโปรเจกต์หนึ่งอะสมมุติว่าเราอยากปิดโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า หนึ่ง สอง สาม แล้วสกรีนของ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยก็ให้เราทำการพิมพ์ว่า screen ขีด s s ใหญ่นะครับ screen ขีด s เหมือนที่เราสร้างหน้าต่างเลย แล้วก็ตามด้วยตัวเลขข้างหน้านะครับ ตัวเลขข้างหน้านะ ตรงนี้ข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ชื่อโปรเจกต์ ชื่อโปรเจกต์เนี่ยจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตัวเลขของสกรีนเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวเลขของสกรีนตรงนี้ก็จะเป็น ห้า สี่ หก แปด เจ็ด นะครับ ก็คือสกรีนที่ผมอยากปิด แล้วก็ตามด้วยขีด x ขีด x x ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตามด้วย q u I T Q เท่ากับออกนะครับ กด enter ไป หลังจากที่ทุกคนพิมพ์ว่า screen ขีด ls หน้าต่างนั้นก็จะหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าสกรีนเนี่ยหน้าต่างเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมได้ โอเค เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ถ้าหากว่าผมอยากเข้าหน้าต่างไปที่โปรเจกต์ของ Casco ใช่ไหมครับ screen ขีด r Casco ทีเนี้ยมันจะบอกว่า Casco เนี่ย attached อยู่นะครับ ก็คือว่าหน้าต่างเนี้ยถูกใช้งานอยู่โดยใครบางคนนะครับ หน้าต่างเนี้ยถูกใช้งานอยู่ บางทีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปใช้สกรีนในสกรีนอีกทีนึง มันเลยเป็นบั๊กอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราไม่สามารถเข้าไปที่สกรีนของ Casco ได้ตรงนี้ เพราะว่ามันถูก attach อยู่ มันถูกใช้อยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราพิมพ์ screen ขีด ls เนี่ย มันก็จะบอกว่าหน้าต่างของ Casco เนี่ยโดนใช้งานอยู่ ในการที่เราจะปิดใช้งานหน้าต่างนั้น ไม่ได้ปิดใช้งานนะครับ เป็นแบบว่าให้คนที่ใช้งานอยู่เนี่ยออกไปนะครับ บังคับให้ออก เราต้องพิมพ์ว่า screen ขีด d นะครับ ขีด d แล้วก็ตามด้วยชื่อของโปรเจกต์ก็คือ Casco ทีเนี้ยมันก็จะบังคับให้ออกจากหน้าต่างนั้นแหละ พิมพ์ screen ขีด ls ทีเนี้ยมันก็จะออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ screen ขีด r Casco ทีเนี้ยมันก็จะเข้าได้ตามปกติแล้ว ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์ Casco ของผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ยังขุดไม่ได้เลย ก็ประมาณนี้สำหรับโปรแกรม Screen ฟังก์ชันเพิ่มเติม โปรแกรมต่อมาที่เราต้องติดตั้งเนี่ยก็คือ Nvidia Driver นะครับ Nvidia Driver เนี่ยจำเป็นมากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องเอาการ์ดจอเนี่ยไปรันโมเดลต่างๆ แล้วก็ไปขุดต่างๆนะครับ อันเนี้ย Nvidia Driver เนี่ยก็ต้องใช้ ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนติดตั้ง Ubuntu หรือว่าเช่า วี พี เอส มาเนี่ย มันก็มี Nvidia Driver เนี่ยลงมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีเนี่ย ผมก็จะมาบอกวิธีการติดตั้งกัน ซึ่งในการเช็คว่าเรามี Nvidia Driver หรือไม่มี ให้เราพิมพ์ว่า nvidia ขีด smi นะครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าเรามี Nvidia Driver ไหม อันนี้มันบอกว่าผมเนี่ยไม่มีนะ ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้ามันมีเนี่ยมันจะบอกว่าเราเนี่ยมีการ์ดจอกี่ตัวบ้าง และก็เป็น driver รุ่นไหนบ้างนะครับ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ มันเป็นบอกว่าไม่มี directory นะครับ ตรงนี้แสดงว่าผมเนี่ยไม่มี Nvidia Driver โอเค ในการที่เราจะติดตั้ง Nvidia Driver เนี่ย ผมก็จะเอาคำสั่งนี้มาวาง กด enter ไป หลังจากนั้นผมก็จะเอาคำสั่งนี้มาวางนะครับ ปึ๊บรอให้มัน search หาแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งคำสั่งนี้มันจะเป็นการหา Nvidia Driver นะครับ ว่าเราเนี่ยจะติดตั้งเวอร์ชันไหนได้บ้าง และทีเนี้ยมันก็จะมีเขียนแต่ละรุ่นว่ารุ่นไหนเนี่ยสามารถติดตั้งได้บ้างนะครับ ก็เป็นรุ่นที่แนะนำมันก็จะมีทั้งหมดบอก ซึ่งมันจะมีรุ่นที่แนะนำบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า recommend ตามหลังรุ่น Nvidia Driver นั้นๆครับ ถ้าหากว่ามันแนะนำนะ อันเนี้ยมันแนะนำผมเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ ก็คืออันนี้ recommend มันจะมี recommend ตามหลังนะครับ ก็ให้เราทำการเอาคำสั่งมาวางเลยนะครับ คำสั่งนี้ให้เราเปลี่ยนตัวเลขตาม driver ที่เราจะติดตั้งนะครับ สมมุติว่าอยากติดตั้ง ห้าห้าศูนย์ ก็ใส่ ห้าห้าศูนย์ นะครับ อันนี้มัน recommend ห้าเจ็ดศูนย์ ผมก็จะใส่ ห้าเจ็ดศูนย์ ไป ทีนี้กด enter แล้วก็กด Y ไป แล้วก็รอติดตั้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ผมจะลองพิมพ์ nvidia ขีด smi ดูนะครับ ขีด smi มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ มันจะบอกว่า fail นะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ reboot เครื่องนะครับ โอเค ผมจะทำการ reboot เครื่องเลยแล้วกัน sudo reboot เดี๋ยวเครื่องบูตกลับมาใหม่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะกลับมา โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการรีโมทเข้ามาใหม่แล้ว หลังจากที่ reboot เครื่องไป ผมก็จะลองพิมพ์ nvidia ขีด smi ดู ซึ่งหลังจากที่เราพิมพ์ nvidia ขีด smi เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้ driver ของเราเนี่ยก็จะลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้หลังจากที่เราลง Nvidia Driver เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปลงโปรแกรมต่อไปกันเลยนะครับ โปรแกรมต่อไปเนี่ยก็คือโปรแกรม Docker นะครับ Docker เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เราสามารถรันโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยได้ด้วยคำสั่งเดียวนะครับ เป็นโปรแกรมที่นักล่า Airdrop ต้องมีกันเลย ซึ่งโปรแกรมนี้รองรับหลายโปรเจกต์มากๆครับ โปรเจกต์เนี่ยจะมาสร้างโปรแกรมแล้วก็ปล่อยโปรแกรมบน Docker กันซะส่วนใหญ่นะครับ โปรแกรมนี้เลยจำเป็นมากๆ ไม่ต้องติดตั้งหลายคำสั่งแบบ ซี แอล ไอ นะครับ ซี แอล ไอ เนี่ยบางโปรเจกต์เนี่ยก็อาจจะติดตั้งสัก สอง สาม สี่ ห้า คำสั่งแล้วก็รอนาน อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งเดียวเลยปุ๊บเสร็จแค่นั้นเลยนะครับ ง่ายมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่า วิธีการติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์คำสั่งไว้ให้ แล้วก็แยกแยกเป็นหัวข้อไว้ให้นะครับ ว่าอันไหนเนี่ยใช้กับอะไรบ้างคำสั่งไหนบ้างนะครับ โอเค ก็คำสั่งแรกเลย sudo apt update เอามา อัปเดตเครื่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นเอาคำสั่งที่สองมาวางเลย สาม ซึ่งอันเนี้ยผมเคยมีแล้ว แต่ผมก็จะลงใหม่ไปด้วยเลยแล้วกัน นี่นะครับ มันก็จะเป็นคำสั่งประมาณนี้ ผมก็ทำการลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Docker ซึ่งหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการพิมพ์ Docker พี เอส ไป ซึ่งอันนี้มันขึ้น error นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ติดตั้งโปรแกรมของ Docker ไว้แล้ว แต่ว่าผมก็ไปลงทับอีก แต่ว่าผมก็ไปลงทับอีกรอบหนึ่งนะครับ มันเลยทำให้ error เกิดขึ้น เดี๋ยวผมแก้แป๊บหนึ่ง โอเคนี่ ผม restart Docker ไปทีหนึ่ง แล้วก็พิมพ์ Docker พี เอส ทีนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์ Docker ขีด พี เอส แล้วมันขึ้นแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเราเนี่ยได้ทำการลง Docker เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะมี Container ไอ ดี Image Command Create Status Port แล้วก็ Name ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราลง Docker เสร็จแล้วเนี่ย อย่างต่อไปเนี่ยผมก็จะไปลง Nvidia Runtime กันเลยนะครับ Nvidia Runtime ก็คืออันนี้มันจะเอาไว้เชื่อมกับ Docker นะครับ พอเราเชื่อมกับ Docker แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเรารันโปรเจกต์อะไรที่เกี่ยวกับการ์ดจอที่ต้องใช้การ์ดจอบน Docker นะครับ Docker เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงการ์ดจอของเครื่อง host ได้นะ ก็จำเป็นมากๆสำหรับโปรเจกต์ไหนที่ใช้การ์ดจอ ผมก็จะเคลียร์จอก่อน ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็จะทิ้งคำสั่งไว้ให้ ก็จะเป็นคำสั่งประมาณนี้ ผมก็เคยลงไว้แล้วแหละ ผมก็จะใส่ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ใส่ไป นี่พอเราใส่คำสั่งเกือบสุดท้าย มันจะบอกว่าให้เราเนี่ย restart Docker นะครับ นี่ ปึ๊บ หลังจากที่เรา restart Docker ไปเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้โปรแกรม Docker เนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงการ์ดจอของเครื่อง host เครื่องเครื่องที่ผมรีโมทได้แล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็มาลองรันสักโปรเจกต์ให้ดูกันเลยนะครับ ก็โปรเจกต์ SixGPT แล้วกัน อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผมบอกวิธีการติดตั้งโปรแกรมของ Screen ไปแล้วนะ ก็ให้เราพิมพ์ screen ขีด s แล้วก็ SixGPT อันนี้ก็คือโปรเจกต์ของผมนะครับ SixGPT ก็สามารถกลับไปดูคลิปได้นะครับ ผมก็ได้ทำไปแล้วนะของ SixGPT โอเค ผมก็จะทำการพิมพ์ ซี ดี แล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ เราสามารถพิมพ์ ls เพื่อดูว่าเรามีโฟลเดอร์หรือโปรแกรมไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซี ดี แล้วก็ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ SixGPT อันนี้ แล้วผมก็จะพิมพ์ docker compose up ขีด d มันก็จะเป็นการรันโปรเจกต์นั้นแหละ แล้วก็พิมพ์ด้วย docker ps มันก็จะเป็นการเช็คสถานะของโปรแกรม Docker นะครับ โปรเจกต์ของ SixGPT เนี่ยก็จะรันผ่าน Docker นะครับ อันนี้มันก็จะขึ้น status ว่าผมเนี่ยรันโปรเจกต์อะไรบ้าง ก็คือรันอยู่ สอง อันก็คือ SixGPT โปรแกรมของ SixGPT นั่นเอง แล้วก็ Ollama ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็คือโปรแกรมของ Meta ที่เป็น Generative เอ ไอ นะครับ ตรงนี้ผมก็จะพิมพ์ Docker compose doc ขีด f เราก็จะขึ้นแล้ว ผมก็จะกด Ctrl A D เพื่อออกมา screen ขีด ls ผมก็จะไปโปรเจกต์ต่อไปเลย screen ขีด s แล้วก็ตามด้วย casco ทีนี้ผมก็จะเอาคำสั่งมาวางเลย อันนี้ก็เป็นคำสั่งที่รันบน Docker อีกเช่นเคยนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะติดตั้งโปรแกรม Miner อะไรต่างๆ กด Ctrl A D เพื่อออก ผมรันไปแล้ว screen ขีด ls ผมก็จะ screen ขีด s อีกอันหนึ่งก็คือโปรเจกต์ของ Autonomy นะครับ cd ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ ls เพื่อดูชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็ cd au ซึ่งโฟลเดอร์ผมเนี่ยชื่อว่า autonomy นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันชื่อ autonomy ยาวๆเลย แต่ว่าผมเนี่ยขี้เกียจพิมพ์ ผมเลยจะพิมพ์ว่า au แล้วก็ตามด้วยดอกจันนะครับ ซึ่งดอกจันเนี่ยมันจะทำการเติมอัตโนมัตินะครับ ก็ให้เรามั่นใจว่าคำว่า au เนี่ยมันไม่มีชื่ออยู่ในโฟลเดอร์ไหนๆนะครับ ตัวนี้มันจะมีแค่โฟลเดอร์เดียวเท่านั้นนะ au ถ้าหากว่าไม่มั่นใจก็พิมพ์เพิ่มไปอีกนิดนึง ทีเนี้ยมันก็จะตามด้วยดอกจันปิดท้ายกด enter ไป มันก็จะเติมให้เราอัตโนมัติ ทีเนี้ยก็ผมก็จะรันโปรเจกต์ต่อ ประมาณนี้กด Ctrl A D ออก ผมก็รันทุกโปรเจกต์แล้ว แล้วก็รันอยู่ประมาณ สาม โปรเจกต์นะครับ เครื่องนี้ CGPT Casco แล้วก็ Autonomy อันนี้ก็เป็นโปรแกรมหลักๆที่ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเนี่ยผมก็จะมาติดตั้งโปรแกรมต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์กับเครื่องเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรแกรมที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่จำเป็นในระดับหนึ่งเลย ก็คือโปรแกรม U F W Status ถ้าหากว่าใครไม่มีก็ให้พิมพ์ sudo apt install ufw นะครับ โปรแกรม U F W เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่เราเอาไว้เปิดพอร์ตต่างๆนะครับ มันก็คือ firewall บน Windows นั่นแหละ มันจะเอาไว้เปิดพอร์ตต่างๆ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อมเข้ามาได้ ซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม U F W มาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนพิมพ์ว่า sudo ufw enable นะครับ เป็นการเปิดโปรแกรม U F W ซึ่งอันนี้ผมได้เปิดไว้แล้ว เดี๋ยวมันจะไปทับกับอันเดิมของผม ผมจะ cancel ไปก่อน หลังจากที่เราเปิดใช้งานแล้วเราก็พิมพ์ U F W status เพื่อดูพอร์ตต่างๆ ที่เราได้เพิ่มไว้นะครับ และทีเนี้ยให้เราพิมพ์ว่า sudo ufw allow นะครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ตของโปรเจกต์นั้นๆที่ต้องการนะครับ สมมุติว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกัน ทีนี้เราก็สามารถกด enter ไปได้แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดให้เราพิมพ์ว่า comment ก่อนนะครับ comment แล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะครับ comma ประกบท้ายประกบหลัง ทีนี้ให้เราพิมพ์ชื่อของโปรเจกต์นั้นๆไปนะครับ สมมุติว่าโปรเจกต์ที่ใช้พอร์ต หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยชื่อว่า A B C แล้วกันปึ๊บ ทีนี้มันก็จะเพิ่มพอร์ต หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คอมเมนต์ด้วย A B C นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า sudo ufw status นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีพอร์ต หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่มเข้ามา และก็คอมเมนต์ด้วย A B C นะครับ ก็คือตามด้วยชื่อของโปรเจกต์ ทุกคนก็จะเห็นว่าพอร์ต แปดศูนย์แปด ถูกใช้อยู่ arrow อยู่ และทีเนี้ยถูกใช้โดยโปรเจกต์ของ Casco เราคอมเมนต์ไว้ ซึ่งการคอมเมนต์ตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าพอร์ตนั้นๆเนี่ยเป็นของโปรเจกต์อะไร เราใช้อยู่หรือไม่นะครับ เราจะได้สามารถแก้ไขได้ ลบพอร์ตต่างๆได้ว่าอันไหนใช้อันไหนไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมเคยไม่คอมเมนต์ไว้เนี่ยมันรกมากๆเลย ผมไม่รู้ว่าพอร์ตไหนสามารถลบได้ พอร์ตไหนไม่สามารถลบได้ โปรเจกต์ไหนใช้พอร์ตนี้อยู่ ซึ่งถ้าหากว่าโปรเจกต์ไหนเนี่ยเราเลิกทำไปเนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าพอร์ตไหนเนี่ยเราควรลบทิ้งนะครับ ตรงนี้ ซึ่งอย่างต่อมาก็คือวิธีในการที่เราจะลบพอร์ต ในการที่เราจะลบพอร์ตเนี่ยเราต้องพิมพ์ว่า sudo ufw delete นะครับ arrow แล้วก็ตามด้วยพอร์ตนั้นๆนะครับ ซึ่งผมก็จะลบพอร์ตที่ผมเพิ่งเพิ่มเข้าไปก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นการลบพอร์ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราพิมพ์ว่า ufw status ซึ่งเราก็จะเห็นว่าพอร์ตนั้นเนี่ยหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือพอร์ต หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งคำสั่งต่างๆไว้ให้รวมไว้ให้ในลิงก์ลิงก์นั้นนะครับ ก็สามารถไปกดได้ที่ใต้ description ได้เลย อันนี้ก็คือ Firewall เดี๋ยวผมก็จะไปอย่างต่อไปเนี่ยก็คือ nvtop นะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า sudo apt nvtop nvtop เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ดูการ์ดจอสถานะต่างๆ ถ้าหากว่าเราพิมพ์ nvtop ไป ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้การ์ดจอผมเนี่ยใช้งานอยู่เท่าไหร่ มีกราฟเป็นยังไงบ้าง ไอ้นิ่งๆสีเหลืองๆเนี่ยก็คือการใช้เมมของการ์ดจอนะครับ แล้วก็ไอ้ฟ้าๆที่ลงขึ้นลงขึ้นเนี่ยก็คือการใช้ core ของการ์ดจอนั่นเอง core clock ตรงนี้ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีอุณหภูมิบอก แล้วก็การใช้งานวัตต์ พี ซี ไอ Gen อะไร ก็ประมาณนี้ ถ้าเราจะกดออกก็ให้เรากด Ctrl C นะครับ มันจะเป็นการออก Ctrl C อย่างต่อไปเนี่ยก็คือ htop นะครับ htop ตรงนี้ htop เนี่ยก็ตรงข้ามกับ nvtop เลย มันก็คือการใช้งานของ ซี พี ยู เรา htop ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่า ซี พี ยู เราเนี่ยรันอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ใช้กี่เปอร์เซ็นต์บ้าง มีแรมเท่าไหร่บ้าง แรมที่รอ swap อยู่มีเท่าไหร่บ้าง แรมที่ผมมีให้ swap ก็มีอยู่แปดกิก ก็ประมาณนี้สำหรับ htop แล้วมันก็จะมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่คล้ายๆกับ htop นะครับ ก็คือ bpytop เดี๋ยวผมจะเอาคำสั่ง bpytop ก็คือก็คือคำสั่งนี้มาวาง หลังจากที่เราวางไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการติดตั้งโปรแกรมที่มีชื่อว่า bpytop เราสามารถพิมพ์ bpytop ตรงนี้ได้ หลังจากนั้นมันก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งหน้าต่างนี้มันก็จะบอกละเอียดกว่านะครับ ตรงนี้ แต่ว่า htop เนี่ยก็ดูได้เหมือนกัน ประมาณนี้สำหรับ bpytop ก็เหมือน htop เลยนั่นแหละครับ ตรงนี้ ซึ่งโปรแกรม bpytop เนี่ยก็เป็นโปรแกรมสุดท้ายที่เราต้องติดตั้งแล้วนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่จะเป็นในการล่า Airdrop นะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ดู status ต่างๆของเครื่อง เอส เอส เอช เอาไว้มารีโมทเครื่องนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยครับ โปรแกรมที่ต้องติดตั้งบน Linux ก่อนที่เราจะไปเริ่มล่า Airdrop กัน ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ